อน
แรกๆถ้าเป็นปูบ่อของยายพรนี่
ครับ
เอาไปฮอดนี่ยายพรแนะนำให้เอาใบตองกล้วยให้เพิ่นกินก่อน
ครับ
ให้ขนมให้ป้อนเพิ่นก่อน
ครับ ครับ
จ้า
อ๋อ
จ้าบ่ายๆยามมื้อแลงจั่งเอาอาหารปลาดุกเม็ดให้เพิ่นกินเฉลี่ยตัวละ8เม็ดต่อมื้อ
อ๋อตัวละ8 เม็ดต่อมื้อแม่นบ่ครับ
จ้าถ้าหน้าหนาวนี่ก็ลดลงให้เหลือ4เม็ดหน้าหนาวเพิ่นบ่กินอาหาร
อ๋อ อ๋อหน้าหนาวเพิ่นบ่กินอาหารเนาะ
ถ้ากินน้อย
อ๋อ
ว่าจั่งใดเอาไปฮ้อน
ครับ บัดนี้เราเอาไปลงบ่อปูนเนี่ยพอเขาท้องไปแล้วแม่นบ่แล้วเขาคลอดนี่คือปล่อยเลยบ่ครับปล่อยให้เขาคลอดในบ่อปูนเลยบ่
บ่จ้า
หรือเฮาแยก
ถ้าเอาลงบ่อซีเมนต์นี่
ครับ
ถ้าเพิ่นมีลูกท้องแก่ เพิ่นเริ่มขับไข่เพิ่นสิมาเฮ็ดหลังโกงๆอยู่เทิงหลังกระเบื้อง หรือว่าแอบอ้ยู่หม้องแห้งๆเงียบๆผู้
โอ อืม
ครับครับ
เดียว เราสังเกตเอา
อืม
ครับ
ถ้ามันขึ้นฮอด3-4มื้อละแม่นละเพิ่นขึ้นมาขับไข่
อ๋อเพิ่นขึ้นมาขับไข่อ๋อ
จ้า
ย่างเก่งคือบ่ยศูนย์นี่กู
จ้าค่อยลงไปเอา
อ๋อ
อืม
แต่
ผ่านนูนตลาดนี่ก็กูว่า
จ้าแต่ว่าอย่าไปฟ้าวไปจับเพิ่นรอไปอีกจัก2
อืม
อาทิตย์
ปรึกษาวันนี้
จ้ะให้ลูกเพิ่นท้องดำ
อ๋อ
อืม
ซะก่อน
เพราะว่าเขาบ่เฮ็ดอันนี้
อ๋อคือขับไข่จากทางในออกมาสู่ท้องเท่า
จ้าไข่เพิ่นสิเป็นสีส้มๆ
โอ้
ครับ
จ้ะ
เออ
รอให้เพิ่นลูกเพิ่นเป็นตัวสีขาวสีดำก่อน แต่ว่าอย่าไปแกะหน้าเอิกมัน ถ้าแกะมันสิแทงเลย ถ้าไปจับมันมันสิ้เคลียลูก
โอ
อ๋อคือเราบ่ต้องไปจับเขาเลย
เคลีย
คือปล่อยให้เขา
บ่ ห้ามเด็ดขาดเลยบ่ให้จับ
ห้ามเด็ดขาด อ๋อ
บัดนี้คันสมมุติว่าเราเบิ่งท้องมันว่ามันดำแม่นบ่มันพร้อมที่สิเป็นโตน้อยน่ะ
อืม จ้ะ
แล้วเราคันเอามันมา
เราเตรียมบ่อคลอดไว้เลย
ผม
กะละมังได้บ่
บ่
บ่คลอดเฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เฮ็ดฟิวเจอร์บอร์ดแนะนำให้เฮ็ดฟิวเจอร์บอร์ดกะละมังก็ได้แต่
โอ้
ปูสิเกิดการสูญเสียเด็กเด็กน้อยหลาย
โอ้
เวลา มันออกมาแล้ว
อืม
เราให้อาหารถ้าเราผู้ให้ใหม่ให้บ่เป็น
อืม
บ่เกิน3มื้อตายเบิด
ตายหมด อืม
อืม
น้ำเสีย
ฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเอามาเฮ็ดจั่งใด
อยู่ไทยวัสดุ
ครับครับ
แผ่นละ119 บาท เอามาพับคืออยู่เรือนเราน่ะ
อ๋อพับเป็นสี่เหลี่ยม
เออ พับแล้วก็เจาะรูน้ำแม่ละหนึ่งบ่อฟิวเจอร์บอร์ด
อ๋อ ฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นหนึ่งต่อหนึ่งแม่
ต่อหนึ่งแม่
อ๋อ
เอามันสิบ่หัวน้ำออก
แล้วก็ปล่อยเขาไว้ในหั้นบ่ครับ แล้วเราเอาน้ำใส่บ่
เอาใส่จัก3 เซน4 เซน
ในฟิวเจอร์บอร์ดนี่ติ
จ้าแล้วก็วางเอียงๆคือเก่า
อ๋อเฮ็ดคือจั่งบ่อปูนนั่นแหละ
เฮ็ดเพราะว่าเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วจ้า
อ๋อครับ
มันสิบ่หัวน้ำออกว่ะ
บ่แม่ก็อย่าให้มันรั่วตั่ว
โอ้
ผมเข้าใจอยู่ว่าพับฟิวเจอร์บอร์ดแบบใดครับ
โอ้พับเอาแม่นบ่
พับแล้วนี่ พับแล้วปั๊บ มันสิเป็นจั่งซี้พับฟิวเจอร์บอร์ดนี่เราพับแล้วแม่นบ่ นี่มันสิเป็นตัวแม่ มันสิเป็นเกลียวตัวแม่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเกลียวตัวผู้ อันนี้เป็นยางในรถนี่
เออ
เราปาดยางในรถสอดนี่เราก็ซุบใส่กันรถนี่ เราหมุนๆใส่กันนี่ น้ำจูบมันบ่รั่ว
ครับ
เออ เราปาดยางในรถมารองแล้วเราก็หมุนใส่กัน มันสิอยู่เลยน้ำบ่รั่ว
อ๋อ
จ้ะ
บัดนี้สมมติว่าลูกมันออกหมดแล้วเนาะ ลูกมันออกหมดแล้วบัดนี้เขาเอาแต่ลูกมันเลี้ยงไว้ในหั่นแม่นบ่
แม่น
แล้วเอาแม่มันออกไปไว้น้ำหมู่
จ้ะแม่นประมาณ
เอาปล่อยลงน้ำหมู่เลยว่ะ
บ่ประมาณ 5 มื้อแม่มันสิออกลูกหมด
อืม
อ๋อหลังจากที่เราเอาไว้ในบ่อคลอด
มันสิขังลูกมันออกให้หมดน่ะเด้
บ่ประมาณ5 มื้ออยู่ในบ่อคลอดมันจะคลอดธรรมชาติเองหมดผู้เดียว
เออ
แล้วมันเฮ็ดหลังจมน้ำเราก็เก็บไปพักฟื้นไว้ใส่กะละมังก็ได้ตัวแม่มัน
อ๋อ
พักพื้นมันไว้จากโดนบันได
15 มื้อ
อืม
ตอนที่มันคลอดอยู่เนี่ยเราให้อาหารอิหยังครับ
บ่ให้หยัง
บ่ให้หยัง
มันบ่กินเลย
เขาบ่กินหยัง
คืออ๋อเขาบ่กินหยังเลย
อีตอนคลอดเขาสิบ่กินหยัง
อ๋อ
เออ
แล้วบัดทีนี้ หลังจากที่แม่มันคลอดได้3 มื้อลูกมันน่ะจะลอกคราบ เด็กน้อยสิลอกคราบเต็มฟิวเจอร์บอร์ดเลย
มาเล่นน้ำเพิ่น
ตัวน้อยๆน่ะ
มาแต่อุดรเฮานี่ล่ะตามข้าว
เออตาฮักคือหยังเนี่ย
ว่า
เออ
แล้ว
แล้ว
ตอนนั้นเราเอาอิหยังให้กินครับที่นี่
ถ้ามันลอกคราบแล้ว เอา อาหารกุ้งก้ามกรามกับเต้าหู้ไข่สลับให้เลากินเป็นมื้อเป็นมื้อไป
โอ้บ่ตกปลานะ โอ้บ่อิหยัง ฮะ
เราบดบ่
มีอยู่บ่
ไม่บดจ้ะ
ไม่บดคือ
ถ้าเป็นนั่นเราก็บีบคือเราบีบคนละซองนี่เอาใส่ผักเขียวบีบจอดจอดลง
ข้อยคือบ่เห็น เออ ข้อยคือบ่
อ๋อ
ใส่
เห็น
คือเต้าหู้ไข่กับอาหารกุ้งก้ามกราม
ตะข่าย จ้า
ติดบ้านแม่
จ้า
อ๋อ
แม่ละฝาขวดน้ำซะก่อนที่แรก
เอาไปกองไว้
บ้านแม่
เฮ็ดไว้เป็นจุดเป็นจุดอยู่ในน้ำมันล่ะน้ำเขินๆตื้นๆแล้วเขาสิมากินเอง
จุด อ๋อ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวลูกปูน่ะพวกนั้นเขาจะไม่กินเอง
เขาจะมากินเอง
อ๋อ
เอาผ้าลงให้เลา เอาผ้าลงให้เลาอัน
เดี๋ยวค่อยไปสิไปเสิร์ชเบิ่งคันว่ามี
คลอดเอาผ้าลงให้เลาเกาะเด็กน้อยออกมาปั๊บมันสิเกาะเลยเกาะนำผ้าเพื่อหลบซึ่งกันและกัน
ใส่บ้าน
เป็นผ้าขาวบางนี่เนาะบ่ครับหรือผ้า
บ่เอาผ้าขาวบางเอาผ้าตะข่ายหรือว่าผ้าเขียวผ้าสแลมดำก็ได้
อ๋อเป็นพวกแสลมดำพวกที่
สแลมดำแบบนี้
ดำๆน่ะแม่นบ่ครับ
แม่นโอกาสรอดมันเยอะ
อ๋อ
มันหลบได้ดี
อ๋อ
จ้ะ
แล้วเราต้องไอ้ให้อาหารกุ้งก้ามกรามกับเต้าหู้ไข่เนี่ยไปโดนปานใดครับ
ประมาณ1 เดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
จ้ะ
จนตัวเขาเริ่มใหญ่ขึ้นมา
โตเขาสิได้กระดอง1 เซน
อ๋อกระดอง1เซน
เดือนหนึงน่ะติแม่
จ้ะ จ้ะเริ่มหัดเอาอาหารปลาดุกเล็ก CP 9920
เล็ก เล็กๆเล่นบ่
อ๋อ
ให้เขากินเลย
ครับ อ๋อครับ
CP 9920
อ๋อ แล้วแม่เขาเนี่ยพอเขาคลอดแล้วเนี่ยเขาเอาไปบ่อพักเนี่ยเขาเอาอิหยังให้เขากินบัดนี้
ฮะ
แม่เขาน่ะหลังจากที่คลอดแล้วนะครับ
เอาให้กินอยู่
เอาอิหยังให้กินครับบัดนี้
เอา ของพวกเขาน่ะเอากล้วยสุกให้เรากิน
อ๋อตอนที่เขาพักฟื้นอยู่น่ะเขาเอากล้วยสุกกล้วยน้ำว้านี่แหละบ่ครับ
แม่น แล้วเขาสิมีแรง
อ๋อ อ๋อ
ได้15 มื้อก็เอาไปใส่หมู่
อ๋อคือพักให้เขาพักฟื้นจาก15มื้อให้กินกล้วยสุก
จ้า
จาก15มื้อ
ก็สลับอาหารให้มันอยู่มันก็สิเริ่มกินอาหารได้คือกันหลังจากที่มันเซาเมื่อย
อ๋อ
จ้า
คือแรกๆเขาก็เอากล้วยสุกก่อนจากมื้อสองมื้อ
เออเออ
แล้วก็จั่งค่อยสลับอาหารปลาดุกให้เขา
จ้า
อ๋อ แล้วลูกเขาเนี่ยพอดีแม่ออกเหมือนพอดีเขาแยกแม่ออกเนี่ย
มันบ่กินดอกกันนี่
เขาก็เอาสแลนวางให้เขาเกาะ
เฮาเอาสแลนลงซะก่อน
อ๋อ
เอาสแลนลงซะก่อนเฮาจังแม่มันลงไปคลอด
อ๋อ
จ้าคลอดปั๊บมันสิแล่นเข้าหลบในสแลนเลย
ครับ อ๋อมันสิอยู่ในสแลนเลย
เออ
แล้วที่นี่ก็อาหารกับอาหารกุ้งก้ามกรามกับเต้าหู้
แม่น
ไข่
จ้า
ให้เขาประมาณเดือนหนึ่ง จนกระดองเขาได้ประมาณเซนหนึ่งจังให้เขากินปลาดุก
ประมาณเดือนหนึ่ง จ้า
เงี้ยปลาดุกน้อย ของ CP99
ปลาดุกน้อย 9920
9920บ่ครับ
จ้า
นี่ล่ะคันเฮา
เงี้ยปลาดุก CP 9920เนาะครับ
บ่รู้วิธีเลี้ยง
จ้า
อ๋อ
เฮาก็คิดให้มันตายคือเฮาผ่านมาน่ะ
แล้วก็ ให้อาหารนี่ไปประมาณ
เอาอันเขาเลี้ยงมาจะกี่แล้วนี่
จากเดือนครับ หรือว่าขนาดกระดองเขาเท่าใด
อ่
เขาเลี้ยงมาจะกี่แล้วนี่
นับจากมือคลอดได้กระดองได้เส้นหนึ่งเนี่ยได้เดือนหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยว คนนี้แขกรู้จักถามพยะ
เฮาเอาออกจากบ่ออนุบาลมาลงบ่อซีเมนต์คัดแยกใส่เลี้ยงขายเลยขนขายเลย
อ๋อ
จ้า
คือหลังจากเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยที่เขาเอาอาหารให้เนี่ยนะครับเขาก็เอาออกแยกเขาออกมา
จ้า จ้า
บ่อซีเมนต์แล้วเขาก็คัดไส้เลย
คัดใส่
ว่าผู้ใดใหญ่ผู้ใดน้อย
เป็นบ่อเป็นบ่อ บักน้อยบักใหญ่แยกกันไว้
อ๋อเพราะว่า
<laughs> มันตีกันแต่ว่าคัด
บักใหญ่นี่ก็สิไปข่มเหงบักน้อย
กิน <laughs> กินน่องเวลาน่องลอกคราบ
อ๋อ อ๋อน้องรอข้าวก็สิกินน้องติ
เป็นตาฮักคือหยัง
ก็เลยต้องเอาไส้เดียวกันไปอยู่นำกันเขาค่อยสิบ่กินกัน
จ้า จ้าต้องแยกออก
อ๋อ อ๋อ
ปูจังสิมีโอกาสรอดหลายถ้าเราบ่แยกปูเรามันสิหายไปสาบสูญแบบบ่มีร่องรอยเลยคือเขากินหมด
ครับผม อ๋อ อ๋อคือเขากินกันนั่นเอง
จ้า
อ๋อครับผม
จ้า ปลาบ่ได้ขายแม่เอา เจ้าอยากบ่
บ่ล่ะกูถามมันคือยังหลายแท้
มันเลี้ยงหลาย
อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ความรู้ครับผม
ถามเลยไม่หยังก็ถามโลดบ่เป็นหยัง
ครับ ถ้ามีโอกาสก็สิได้มาเล่นนำสิได้มาถามครับ
เอ้ยมาโลดมาขายปูซอยมารับโทรศัพท์ให้แหน่
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เอา ใช้ปูกันนี่ฟัน